สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ปุ่น ปุณณสิริ วัดพระเชตุพน เป็นสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ 17 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปีพ.ศ. 2515 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ดำรงพระยศอยู่ 1 ปีเศษ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2516 สิริพระชันษาได้ 77 ปี 252 วัน ท่านเคยเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดวชิรปราสาทพิพิธภัณฑ์วัดเพชรพลี หลังจากพระองค์ทรงประกอบพิธีกรรมเปิดพิพิธภัณฑ์แล้ว ได้เสด็จดำเนินทรงชมโบราณวัตถุและศิลปวัตถุ พระองค์ตรัสพระดำรัสไว้ตอนหนึ่ง กับท่านเจ้าคุณราชกวี หรือหลวงปู่อ่ำธัมมทัตโต ว่าลายสือไทยมีอยู่แล้วแต่โบราณกาลนับพันปี ผู้อ่านไม่ออกไม่ใช่ความผิดของหนังสือ เมื่อมีผู้อ่านออก พวกเราควรรับฟัง ดีกว่าไม่รู้อะไรเลย และสำนึกรู้ในเหตุผล วัตถุสถานที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเรา และของพระพุทธศาสนาในแดนสุวรรณภูมิ เด่นชัดขึ้นอีก เราเห็นที่นี่แล้ว รู้สึกว่าอู่ทอง สุพรรณ กาญจนบุรี ด้อยลงไปมาก จากหนังสือพุทธศาสนาสุวรรณภูมิปกรณ์ สุมังคละกลณกาโล อายัมพทันตา ผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการกระทำของสุมงคล ทานังสีลัญจะเนกขัมมัง สัจจังขันติจะวิริยัง ทานหนึ่งศีลหนึ่ง บวชหนึ่ง สัจจะหนึ่ง ขันติหนึ่ง เพียรหนึ่ง เมตตา ปัญญา อธิฐานัง อุเปกขา ทัสสะ ปารมี เมตตาหนึ่ง ปัญญาหนึ่ง อธิษฐานหนึ่ง อุเปกขาหนึ่ง รวมเป็นบารมี10 อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาวิริเยนะจะ ด้วยบุญกรรมนี้ และด้วยความเพียรนี้ วิริยะทิกะสัมมาสัมพุทโธ โหมิอนาคเต ขอจงเป็นพระวิริยาธิกะ สัมมาสัมพุทธะในอนาคตเถิด คำประกาศของหลวงปู่อ่ำธัมมทัตโตนี้ นับว่าชัดเจนมากว่าท่านบำเพ็ญบารมีทุกอย่างเพื่อความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จะกล่าวคำแบบนี้และนี่คือตัวอย่างหรือแบบอย่างที่เป็นรูปธรรม ให้สาธุชนพุทธบริษัท ที่เกิดมาในภายหลัง ได้มีโอกาสเห็นและเรียนรู้ถึงประเพณีของพระโพธิสัตว์ก่อนจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการได้เห็นเอกสารแผ่นนี้ รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นยิ่งนัก ทั้งนี้เพราะเคยได้ยินหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีท่านเคยกล่าวไว้ว่าหลวงปู่ปานสุนันโทวัดบางนมโค ท่านเคยกล่าวคำประกาศในลักษณะนี้ ต่อหน้าสาธุชนพุทธบริษัท แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่คำบอกเล่า ทำให้มองไม่เห็นภาพหลวงปู่อ่ำท่านได้แสดงแบบ ให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายอย่างชัดเจนที่สุดแล้ว หลวงปู่อ่ำท่านเขียนคำกลอนไว้ว่า พบกระเบื้องเรื่องจารึก นึกอ่านได้ใครเปิดเผย รู้ต้นคนไทยเคย อยู่เลยมากว่าหมื่นปีพระราชกวี พระราชกวีอ่ำธัมมทัตโตวัดโสมนัสราชวรวิหาร ท่านเป็นบุตรของนายอาทิตย์และนางบุญมีธรรมวิทยาวงศ์ เกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้น6ค่ำเดือน12ปีขานจศ1267เวลาเช้ามืดตรงกับวันที่24ตุลาคมพ.ศ. 2457พ.ศ. 2473 บรรพชาเป็นสามเณรณวัดโสมนัสวิหารเมื่ออายุ16ปีท่านมีท่านเจ้าคุณพระพุทธวิริยากร จันทรเป็นพระอุปัชฌาย์พ.ศ. 2477 ได้ศึกษาพระธรรมวินัยและนักธรรมได้นักธรรมเอกและปริญญาธรรม3ประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเณรสำนักเรียนวัดโสมนัสวิหารพ.ศ. 2494 ท่านศึกษาได้ปริญญาธรรม6ประโยคพ.ศ. 2497 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระธรรมวงศ์เวที ปีพ.ศ. 2517 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชกวี ท่านมรณภาพในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2535 ซึ่งเป็นวันอุโบสถขึ้น 15 ค่ำเดือนยี่สิริรวมอายุของท่าน 78 ปี 62 พรรษา ถ้าหากจะถามว่ากระเบื้องจานคืออะไร ในความคิดส่วนตัวของผม คิดว่ากระเบื้องจานก็คือจดหมายเหตุ เพราะตั้งแต่ในอดีตมาพระมหากษัตริย์ไทยโปรดเกล้าให้มีธรรมเนียมการจดบันทึกเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ รวมถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น โดยจดหมายเหตุนี้จะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี เพื่อให้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาต่อคนรุ่นหลัง ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีบันทึกอยู่ในแผ่นกระเบื้องจานทั้งสิ้น ซึ่งแผ่นจารึกกระเบื้องจานทั้งหมดนี้ หากยังอยู่ครบทุกแผ่น เราจะมีประวัติศาสตร์ของชาติไทย ฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก แต่เป็นที่น่าเสียดายเหลือเกิน ที่พยานหลักฐานสำคัญที่สุด ได้ถูกทำลายไปแผ่นแล้วแผ่นเล่า หลวงปู่อ่ำท่านต้องทำงานแข่งกับเวลาอยู่เสมอ เพื่อรวบรวมแผ่นกระเบื้องจานให้ได้มากที่สุด หนังสือพุทธศาสนาสุวรรณภูมิปกรณ์ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะอ่านให้เข้าใจ พูดให้มองเห็นภาพได้ว่า เหมือนกับหลวงปู่อ่ำท่านได้เอกสารมาจำนวน 800 แผ่น ที่ไม่ได้ลงเลขหน้าเอกสารไว้ การจะรวมเอกสาร 800 แผ่นให้เป็นหนังสือเล่มหนึ่ง โดยจัดเรียงเป็นลำดับก่อนหลังให้สมบูรณ์แบบนั้นทำได้โดยยาก นอกจากนี้ในระหว่างเวลาที่รวบรวมเอกสารนั้น ยังมีใครบางคน คอยมาแอบดึงเอกสารที่หลวงปู่รวบรวมไว้ ออกไปขยำเล่นและโยนทิ้งอีก หลวงปู่อ่ำท่านยืนเด่นเป็นสง่าโดยลำพัง เผชิญกับอำนาจมืดที่มองไม่เห็น หลายๆท่านเมื่อรับชมคลิปวิดีโอ ที่เกี่ยวกับกระเบื้องจาน ซึ่งทำต่อเนื่องและติดต่อกันมา คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 28 คงอยากสัมผัส และได้เห็นแผ่นกระเบื้องจานของจริง ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร หลายท่านคงจะจินตนาการไปไกลว่า กระเบื้องจานคงจะถูกจัดเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่ ให้สมกับเป็นที่เก็บหลักฐานสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาติไทย แต่ในโลกของความจริงโหดร้ายกว่าที่คุณคิด เพราะแผ่นกระเบื้องจานเหล่านี้ไม่มีในสิ่งที่กล่าวมาเบื้องต้น อาศัยเพียงซอกกุฏิพระเล็กๆ ที่มีเนื้อที่เหลือระหว่างกุฏิสองหลัง เพียงขนาด 16 ตารางเมตร ใส่หลังคาและประตูเข้าไป แล้วทาทั้งหมดด้วยสีแดง พร้อมกับตั้งชื่อว่า Tiny Museum ผู้ที่จะเข้าไปยังสถานที่ที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์นี้ จะต้องเดินทะลุผ่านกุฏิพระหลังเล็กหลังน้อย พร้อมกับเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาอีกหลายครั้ง จึงจะได้พบกับแผ่นกระเบื้องจาน ไทนี่มิวเซียมตั้งอยู่ที่เลขที่ 646 ถนนกรุงเกษม แขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร กระเบื้องจานนั้นเปรียบเสมือนพยานเอกสาร เพื่อให้พยานหลักฐานมีน้ำหนัก จึงต้องมีวัตถุพยานอย่างอื่นเป็นเครื่องยืนยัน สิ่งนั้นก็คือวัตถุโบราณต่างๆ ตามที่เนื้อความในกระเบื้องจานได้จดบันทึกไว้ อาศัยรูปถ่ายที่พระคุณเจ้าเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่ที่วัดโสมนัสก่อนปีพ.ศ. 2535 ทำให้เราเห็นภายในกุฏิของหลวงปู่อ่ำธัมมทัตโต เต็มไปด้วยโบราณวัตถุในแต่ละยุคแต่ละสมัย ภาพถ่ายเหล่านี้ในหนังสือพุทธศาสนาสุวรรณภูมิปกรณ์เป็นภาพขาวดำและถ่ายภาพกันมาตั้งแต่ปี 2500 กว่า เราจึงเห็นอะไรไม่ชัดเจนนัก ภายในกุฏิหลังเก่าของหลวงปู่อ่ำนั้น จากรูปถ่ายเราได้เห็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยโบราณ โดยเฉพาะจากฝีมือของมณขอมพิษณุเชื่อว่าหลายท่านที่รับชมคลิป คงอยากเข้าไปชม เข้าไปสัมผัส ให้เห็นว่าของจริงนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แม้แต่รูปหล่อของท่านมณขอมพิษณุ ผู้จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งนี่ยังไม่รวมถึงสิ่งที่หลวงปู่อ่ำเรียกว่าไทยรูป อันได้แก่รูปหล่อบรรดาขุนทั้งหลาย ซึ่งเป็นกษัตริย์ของไทยเรามาตั้งแต่อดีต ภาพในห้องกุฏิของหลวงปู่อ่ำจะเห็นได้ว่า หลวงปู่อ่ำวางรูปหล่อสำริดเหล่านี้ไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แสดงถึงความเคารพและให้ความสำคัญกับเหล่าบรรพชนทุกท่าน นี่ยังไม่รวมถึงพระกริ่งที่หลวงปู่อ่ำเขียนอธิบายไว้ว่า ท่านมณขอมพิษณุได้หลอมแร่ชนิดพิเศษ โดยแร่แต่ละตัวแยกออกจากกันอย่างชัดเจน สร้างเป็นพระกริ่ง เมื่อผู้ใดได้สัมผัสมีพลังแผ่ออกมา คล้ายกับถูกไฟฟ้าดูด คำถามคือวัตถุที่ทรงคุณค่าทั้งหมดนี้ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ไหน ใครเป็นผู้ครอบครองไว้ เมื่อนึกถึงข้อมูลเก่าที่เคยอ่านพบ หลวงปู่อ่ำท่านเคยเขียนหนังสือ วัดและเมืองพริบพลีเพชรบุรีจากกระเบื้องจาน เพื่อใช้ในการสมทบทุนสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์วัดเพชรพลี เมื่อปีพ.ศ. 2509 หลวงปู่อ่ำเคยเดินทางมายังวัดแห่งนี้เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2507 ได้พบกับท่านพระครูพิสิทธิ์ศิลปาคม เจ้าอาวาสวัดเพชรพลีในขณะนั้นปรากฏว่าปูชนียสถานต่างๆและของวัตถุโบราณหลักฐานต่างๆที่วัดเพชรพลียังมีอยู่นั้นถูกต้องตรงตาม ที่จารึกไว้ในกระเบื้องจารทั้งสิ้นดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นปฐมบทของความเชื่อมโยงกันระหว่างพยานสองสิ่งทำให้เห็นว่าเนื้อความที่ระบุไว้ในกระเบื้องจารถูกต้องและสอดคล้องกับวัตถุโบราณที่ตั้งอยู่ภายในวัด เราต้องเข้าใจว่ากระเบื้องจารที่ถูกขุดพบ ได้มาจากที่อื่นไม่ใช่ในวัดพลิบพลี ผมจึงมีความคิดว่าก่อนที่หลวงปู่อ่ำจะมรณภาพท่านจะต้องมีคำตอบไว้ในใจอยู่แล้วว่า พระพุทธรูปและโบราณวัตถุทั้งหมด ที่อยู่ที่กุฏิของท่านจะต้องไปประดิษฐานณยังสถานที่แห่งใด อาคารวชิระปราสาท พิพิธภัณฑ์จังหวัดเพชรบุรีซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดพลิบพลี นั่นคือคำตอบ ด้วยเวลายาวนานที่ผ่านมากว่า30กว่าปี ภายหลังจากหลวงปู่อ่ำมรณภาพ ได้พบว่ามีพระพุทธรูปและไทยรูป ตามที่เคยปรากฏอยู่ในหนังสือพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์มาประดิษฐานอยู่ณ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทางวัด ไม่ทราบถึงประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปและวัตถุโบราณเหล่านี้ จึงทำให้พระพุทธรูป ที่ถูกสร้าง มายาวนานกว่า 2,000 กว่าปี ประดิษฐานอยู่อย่างเงียบๆโดยปราศจากผู้คนที่สนใจ เช่นรูปของท่านพระมหาปุณณเถระ พระอรหันต์รูปแรกของไทยที่ได้อุปสมบทกับพระพุทธองค์ หรือรูปของท่านพระทองดียานจรณะ ซึ่งเป็นพระภิกษุ ที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในสมัยสุวรรณภูมิ และจะไปเกิดเป็นพุทธอุปถาก ท่านพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตตามคำพยากรณ์ของท่านพระโสนะ นอกจากนี้ภายในพิพิธภัณฑ์ยังประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุ5พระองค์ได้แก่พระบรมสารีริกธาตุฉัพพรรณรังสีพระทันตธาตุพระเสมหมธาตุ และพระธาตุของพุทธสาวกอรหันต์สำหรับพระบรมสารีริกธาตุนั้น มีเขียนจารึกไว้ในกระเบื้องจารว่า เดือนเด่นฟ้า มาถอบ้านแม่งามตัวเกิด พ่อตะวันมาเที่ยวเมืองพลิบพลีเดือน5ขึ้น15ค่ำ นำบรมธาตุพุทธะและอรหันต์ อันตูตุกมะอมาตย์ มอบให้เมื่อไปอินทรรัตน์ เอาใส่ในเจดีย์วัดพลิบพลี พร้อมทั้งวัดตาขุนศรีเมืองปี 273 สำหรับพระบรมสารีริกธาตุนั้น ด้วยทางวัดเกรงว่าอาจจะมีคนร้ายแอบมาขโมย จึงนำออกมาจากเจดีย์และประดิษฐานไว้ ยังบุษบกบนฝ้าเพดาน สามารถเคลื่อนขึ้นไปเก็บบนเพดาน และสามารถชักลอกลงมาเมื่อมีคนมากราบไหว้บูชา ขึ้นลงได้ด้วยระบบลอกไฟฟ้า ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระธาตุลงลิฟต์ อาคารวชิระปราสาทนี้ตั้งอยู่ในวัดเพชรพลี ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ก่อนเข้าชมทุกครั้งต้องนัดหมายล่วงหน้า หมายเลขโทรศัพท์ 032 425 001 วันหนึ่งข้างหน้าในอนาคต หากสามารถนำกระเบื้องจานทั้งหมดไปจัดแสดงร่วมกับวัตถุโบราณทั้งหมดภายในพิพิธภัณฑ์ อาคารวชิระปราสาท แล้วขยายพื้นที่ให้ความสำคัญกับทั้งกระเบื้องจานและโบราณวัตถุไล่ไปตามลำดับสมัย โดยยึดตามเนื้อความที่หลวงปู่อ่ำได้เขียนและแปลไว้ เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้และศึกษา ดังคำปรารถนาของท่านพระครูพิสิทธิศิลปาคมที่กล่าวไว้ว่า ขอวิงวอนท่านพุทธศาสนิกชนและประชาชนชาวไทยทั้งหลาย จงมาร่วมมือร่วมใจกันรักษาปูชนียสถานโบราณต่างๆ และศิลปวัตถุต่างๆ ของชาติไทยเราให้มั่นคงอยู่นานแสนนาน เพื่อเป็นมิ่งขวัญและสวัสดีมงคล ของประชาชนชาวไทยเราตลอดไป พระครูพิสิทธิศิลปาคม เจ้าอาวาสวัดเพชรพลี 21 กรกฎาคม 2509 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณสมาชิกของทางช่องทุกท่าน ที่มองเห็นคุณค่าในการทำคลิปวิดีโอ โดยการให้การสนับสนุนด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ทั้งนี้สมาชิกทุกท่าน สามารถรับชมคลิปวิดีโอของทางช่องได้ก่อนในรอบของพรีเมียม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และการกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ